สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่ 13 นะครับเดือน 5 2567 นะครับผม ก็เป็นแนวทางค่ำคืนของวันจันทร์นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับนะครับเมื่อคืนนี้แนวทางของเราก็มาในสายรูดเนาะสายเจาะไม่มาหลุดไปหนึ่งรอบนะครับลาวสามัคคีให้ 4 กับ 8 นะครับผลที่ออก 2 4 4 กับ 02 ในรอบนี้ใครรูดที่ 4 นะครับเข้าไปที่ 44 นะครับ หลักศูนย์เนี่ยก็เน้นให้อยู่นะครับ 4080 แต่ก็ออก 02 นะครับ ลาวสามัคคีให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 565 กับ 25 อันนี้หลุดไปนะครับ ลาว VIP ให้ 0 กับ 4 นะครับ ผลที่ออก 430 กับ 14 นะครับผม อันนี้ก็เสียดายเนาะ ถ้าเกิดเรามีเลข 3 ติดมาเนี่ยไม่แน่นะครับ ผมอาจจะเลือกเป็น 3 ตัวก็ได้เนาะนะครับ อันนี้ 408 อันนี้ 430 นะครับ ก็ใครรูดที่ 0 นะครับ เข้าไปที่ 30 หรือว่าใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 14 นะครับ ก็มาทั้ง 2 ตัวเด่นเลยนะครับ ในรอบลาว VIP เนาะ ส่วนแนวทางของ วันนี้นะครับค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ชื่นชอบนะครับ แนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 3 แล้วก็เลข 9 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 90 นะครับ 92 94 30 32 34 นะครับ 3 ตัวนะครับ 390 นะครับผม นะครับ อันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ได้เลข 0 กับเลข 4 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 นะครับผม 02 05 06 42 45 46 นะครับ 3 ตัว 402 นะครับ นะครับประมาณนี้ ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP ผมให้ไปที่เลข5กับเลข9นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข5 51 53 54 91 93 94นะครับ3ตัว9 5 1นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับ3ลาวในรอบดึกเนาะก็ขอให้พี่ๆนะครับท่านใดที่เอาไปเสี่ยงโชคก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ